สวัสดีครับ ผมภวิชญ์ ทวีวรโสภณ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจของบริษัท Get More Being ในตำแหน่ง Ruby และยังเป็นผู้นำสูงสุดของบริษัท Get More Being วันนี้ผมมาแบ่งปันนะครับวิธีการ นะครับในการออกไปสปอนเซอร์นะเรียกว่า 5 บทบาท สิ่งทุกคนต้องรู้ก่อนที่เราจะออกไปสปอนเซอร์ออกไปทำเนื้องาน นะครับหลายคนนะครับสำคัญผิด เอาเวลานะครับลงเวลาให้กับการอะไรครับออกไปสปอนเซอร์ กับตัวเองนะครับโดยที่ไปสปอนเซอร์แบบที่เรายังไม่รู้เลยว่าธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเรายังไม่รู้แบบแผนเรายังไม่รู้วิธีการหรือการทำเนื้องานหรือการลงเนื้องานเลย นะครับยังไม่รู้เลยนะครับไปถึงสมัครปุ๊บมีไฟออกทำงานเลยนะอาจจะออกไปสปอนเซอร์เพื่อนหรือ connection คนที่รู้จักที่คิดว่ามันจะเชื่อเรา <laughs> ที่คิดว่ามันโอ้จะต้อง ทำธุรกิจกับเราพอไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับเราไม่เข้าใจเราไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เราก็ไปพูดในความรู้สึกของเราสุดท้าย นะครับเขาอาจจะเข้ามาก็จริงแต่เข้ามาแบบอะไรครับแบบงงๆมาแบบ เกรงใจอย่างนี้เลยนะครับมาเก็บเกรงใจเลยซื้อสินค้าเป็นแพ็กเกจเล็กๆก็ได้นะเกรงใจเกรงใจคุณอะไรอย่างนี้ นะครับแต่หลายคนบางคนอาจจะออกไปสปอนเซอร์แล้วเสียเลยก็ได้นะเสียเพื่อนเลยเพราะ <laughs> มึงมาชวนกูทำธุรกิจเพราะเรายังไม่เข้าใจนะครับหลายคนเป็นแบบนี้เอาเวลานะครับออกไปสปอนเซอร์เลยแต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องนะครับเรียนรู้ลำดับแรกคือการออกสปอนเซอร์5บทบาทกับอะไรครับกับ upline เราอันนี้สำคัญที่สุดเพราะเราเข้ามาใหม่เราจะยังไม่รู้หรอกครับว่าเราจะพูดยังไงและเริ่มต้นยังไงมีการตอบข้อโต้แย้งยังไงไปเจอคำถามเรียบร้อยครับตอบไม่ได้สุดท้ายออกไปทำงาน นะครับสปอนเซอร์บ่อยๆเข้านะครับมีคนมาบ่นกับผมว่า ก็ออกทำงานนะออกสปอนเซอร์นะครับตอนนี้ชวนมาเป็น10คนเลยโดนปฏิเสธหมดเลย นะครับจริงๆนะครับผมก็เลยถามว่าแล้วคุณออกไปทำงานยังไงคุณมีความรู้อะไรหรือยัง นะสุดท้ายตอบไม่ได้แค่นะสุดท้ายถ้าเกิดไม่มาถามผมนะสุดท้ายตัวเองเลิกครับคิดว่าธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับตัวเอง นะครับดังนั้นวันนี้คุณต้องเข้าใจนะฮะหลักและการทำงานหรือหัวข้อนะครับที่ผมกำลังจะแบ่งปันให้กับทุกคนวันนี้ผมอยากให้ทุกคน ตั้งใจฟังนะครับจนจบคลิปเลยครับมันเป็นประโยชน์กับทุกคนมากนะครับประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะครับจากการที่เรียนรู้5บทบาทข้อแรกเลยครับเพื่อให้การทำเคสกับ upline หรือที่ปรึกษาเราครับมีประสิทธิภาพสูงขึ้นสูงที่สุด นะครับหลายคนออกทำงานเสร็จปุ๊บทำด้วยตัวเอง นะจริงๆพอไปชวนคนนะจริงๆคนนั้นนะฮะ อาจจะเป็นคนที่มีศักยภาพสูงก็ได้อาจจะเป็นเพชรเม็ดงามของคุณก็ได้ เขาอาจจะกำลังตามหาธุรกิจแล้วกำลังจะเรียนรู้ธุรกิจก็ได้แต่พอเวลาเราไปชวนแล้วเรา ชวนไปเสร็จปุ๊บ เราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจอะครับไม่สามารถพาเขาเข้ามาในระบบได้อะครับเรียบร้อยเลยนะเอาเขาเข้าไปในกลุ่มสึกเอาไปทิ้งไว้ นะครับ แค่ซื้อกินซื้อใช้สุดท้ายก็หลุดออกจากระบบไป อันนี้ถือว่าสำคัญอันนี้เขาเรียกว่าการถนอมรายชื่อด้วยนะ อันนี้จริงๆมันอยู่ในหัวข้อของ3คิด3คิดก็คือ your own business เลยนะครับตัวนี้ฮะมันอยู่ในหัวข้อนั้นนะครับ2ทักษะ5บทบาทที่เราเข้าใจเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยฮะหัวข้อเราจะสามารถเอาไปส่งต่อกับทีมงานหรือเอาไปสอนทีมงานได้อันนี้สำคัญมากๆเวลาคุณไปชวนใครเข้ามาทำธุรกิจนะฮะคุณจะต้องทำให้เขาเป็นเหมือนเราทำให้เขามีรายได้ทำให้เขาเป็นมืออาชีพให้ได้ส่งต่อครับสอนเขานะครับให้เข้าใจว่าวิธีการเริ่มต้นนะครับในการสปอนเซอร์จะต้องทำยังไง อันนี้สำคัญมากๆนี่คือประโยชน์ของมัน ทีนี้คุณมาดูรูปแบบการสปอนเซอร์ครับการสปอนเซอร์ของเรามีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบ2ต่อ1 1ต่อ1 1ต่อ2แต่ครั้งแรกสำหรับคนใหม่ครับแนะนำให้อะไรครับออกสปอนเซอร์กับที่ปรึกษาหรือ upline นะครับโดยสูตร2ต่อ1อันนี้สำคัญแล้วเรามาดูนะ5บทบาทมีอะไรบ้างนะครับ5บทบาทแรกครับบทบาทแรกก็คือการโปรโมทหรือถามนำหรือการ tee up หรือการชงครับเขาเรียกการชงหรือการสรรเสริญยกยอ ยกย่องนะครับที่ปรึกษาหรือ upline นั่นเอง2คุณต้องตัวคุณเองนะครับคุณต้องตั้งใจฟังแล้วก็พร้อมที่จะพูดเสริมนะ3คุณต้องเตรียมอุปกรณ์เช่นกระดาษ A4 สื่อต่างๆรวมถึงสินค้าด้วยนะครับ ผมเห็นหลายคนไม่ได้เตรียมจุดนี้เลยสินค้ามีอะไรบ้างสินค้าตัวอย่างสินค้า test คุณก็ต้องเตรียมไปด้วย4คุณต้องฝึกแชร์ Why Enjoy คุณต้องเตรียม Why Enjoy อันนี้สำคัญมากๆ Why Enjoy คืออะไรคือเราก็เล่าว่าเพราะอะไรเราถึงเข้ามาทำธุรกิจนี้ทำไมเราถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจนี้เพราะอะไรเพราะแผนรายได้เพราะสินค้าเพราะประทับใจ เพราะว่ากำลังตามหาธุรกิจเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้5เดินส่งและฝากสื่อและชวนเข้าระบบ นะครับนี่คือ5บทบาทที่เราจะได้เรียนกันวันนี้นะครับทีนี้ไปหัวข้อแรกเลยก็คือการโปรโมทและถามนำนะครับการโปรโมทคือการพูดถึงที่ปรึกษาในเชิงบวกให้เคสที่เราจะสปอนเซอร์ได้รู้จักที่ปรึกษาของเราเพิ่มความน่าสนใจและให้เกิดความสบายใจอันนี้ นะฮะก็คือการ tee up นั่นแหละครับพูดในเชิงบวกว่าวันนี้เราจะเจอกับใคร สมมตินัดผมเป็นที่ปรึกษาหรือเป็น upline คุณนะครับก็จะมีการโปรโมทว่าผมเป็นใคร ทำธุรกิจนี้แล้วประสบความสำเร็จยังไง นะฮะแบบนี้ครับโปรโมทพูดให้มันดูตัวใหญ่พูดให้ผมดูตัวใหญ่กว่า เคสที่เราจะผู้มุ่งหวังของเราอะครับไม่ใช่ไปโอ้โห ผู้มุ่งหวัง เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับมีรายได้อย่างงู้นอย่างนี้ไป tee up ผู้มุ่งหวังนะครับแต่พอเวลาที่ปรึกษาไปไม่ tee up ไม่พูดไม่อะไรอันนี้ตายนะครับมันไม่สามารถ จะสอดคล้องหรือ พูดให้ปิดเคสได้อันอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับเรื่องที่ควรโปรโมทมาก่อนอันนี้สำคัญมากๆ1เลยอะไรครับ1โปรไฟล์ชื่ออาชีพ2ผลลัพธ์สุขภาพรายได้3เหมือน ความเหมือนอาชีพหรือข้อโต้แย้งนะครับความฝันต่างๆ4ความรู้สึกดีๆประทับใจอ่ะผมยกตัวอย่างเรื่องที่ควรโปรโมทอ่ะสิ่งแรกเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยอ่ะโปรโมทอันนี้คือ นี่โค้ชวิทย์นะทำ ตอนนี้ยังเป็น รับราชการอยู่ยังทำงานประจำอยู่ตอนนี้โค้ชวิทย์เป็นผู้นำเบอร์1ของบริษัทนะครับแล้วยังเป็นผู้ที่มีรายได้สูงที่สุดและเคยทำยอดขายนะครับเกี่ยวกับสินค้านะตัวเดียวกว่า100 ล้านบาทเลยและยังส่งทำให้ทีมงานนะครับมีรายได้ หลายล้านกว่า10กว่าหลายรหัสนะครับกว่าหลายสิบรหัสเลยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็บอกโค้ชวิทย์ยัง เหมือนกับเราเลยนะครับเมื่อก่อนเขาก็ไม่ชอบธุรกิจนี้นะครับแล้วสบายใจได้ว่าวันนี้โค้ชวิทย์ลงมาสอนงานเองเลยนะครับแล้วที่สำคัญเขาจะสอนจับมือทำเราแค่เรียนรู้ตาม แค่นี้ครับประมาณนี้นี่คือวิธีการโปรโมทมาก่อนนะครับ โปรโมทมาก่อน นะครับพอหลังจากเราโปรโมทมาแล้วใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาโปรโมทต่อหน้าอันนี้ก็สำคัญวิธีการโปรโมทมาก่อนก็หมายถึงเล่าก่อนว่าตอนนี้เราไปเจอใครนะครับแล้วทีนี้พอมาสิ มาเจอก่อนนะครับพอมาเจอ นะครับเราต้องทำยังไงบ้างพอมาเจอก็คือมาโปรโมทต่อหน้า อันนี้สำคัญนี่ไงคนนี้ไงนี่ไงโค้ชวิทย์ที่เล่าให้ฟัง นะ เนี่ยครับและอาจจะมีรายละเอียดเล็กน้อยอ่ะยกตัวอย่างสมมุตินะครับพอมาเจอต่อหน้านะอย่างเป็นโค้ชอ้อมโค้ชอ้อมก็จะโปรโมท นะพอมาเจอนี่ไงโค้ชวิทย์ พี่คนนี้ไงโค้ชวิทย์เนี่ยที่เล่าให้ฟังบอกเลยว่าโค้ชวิทย์เนี่ยวันนี้เขาสละเวลามาปกติเขาจะยุ่งมากนะวันนี้เขาสละเวลามาเจอพี่แล้วก็คุยกันเรื่องราวของพี่ไว้พอสมควรโค้ชวิทย์เขาเลยอยากมาเจอนะครับวันนี้โค้ชวิทย์บอกเลยว่าโค้ชวิทย์มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้มากกว่า100 ล้านเลยนะครับและยังทำให้ทีมงานที่เดินตามมาประสบความสำเร็จมากกว่า 10-20 รหัสเลยมีรายได้หลักล้านขับรถเบนซ์รถยุโรปนะครับหลายล้านหลายหลายคนเลย นะครับแล้วก็ยังทำงานประจำอยู่ด้วยวันนี้เขามีเคล็ดลับเดี๋ยว เราค่อยมาเรียนรู้กับโค้ชวิทย์นะฮะต่อไปอะไรประมาณนี้วิธีการโปรโมทนะครับต่อการเจอนะต่อหน้าอันนี้คือการ tee up ต่อหน้า นะครับ และคำศัพท์ที่ไม่ควรใช้อันนี้ก็สำคัญนะฮะ upline หรือชื่อตำแหน่งใช้คำว่า upline อะครับคนจะมองมันจะมองแบบลบๆนิดนึงนะครับเราควรใช้คำว่าที่ปรึกษาอันนี้ก็ดีนะผมบอกเลยใช้คำว่าที่ปรึกษาก็ดีนะครับแต่ ข้อนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะ เจอหน้างานแล้วกันนะครับ ถามนำนะวิธีพอเราเวลาเราพอเราคุยแล้วมาเจอกันแล้วถูกไหมครับตอนแรกเราโปรโมทมาก่อนก่อนที่จะมาเจอ มาแล้วเสร็จปุ๊บพอมาเจอหน้าเราก็โปรโมทอีกทีหนึ่ง tee up อีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเราจะเริ่มเข้าประเด็นเราก็ต้องถามนำนะครับตัวคุณนะฮะคุณต้องเริ่มถามนำแล้วถามนำแบบไหนประมาณไหน ถามเข้าเรื่องให้เลยอันนี้ดี <laughs> อันนี้ก็ดีถามเข้าเรื่องนะครับวันนี้อยากให้พี่เล่าเรื่อง ธุรกิจนี้หรือโปรเจกต์นี้ให้เพื่อนผมฟังหน่อยแค่นี้ครับคือเข้าเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวที่ปรึกษาหรือ upline หรือตัวผมครับจะเข้าเรื่องให้นะครับหรือโค้ชต่างๆเขาจะเข้าเรื่องเองเลยคือแบบถามเข้าเรื่องเลยครับเข้าตรงประเด็นเลยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ หรือถามถึงข้อโต้แย้งที่ติดกับคนใหม่ เพราะอันเนี้ยเราอาจจะได้คุยข้อมูลจากคนใหม่และคนใหม่อาจจะมีข้อโต้แย้งนะครับผมเองคุยธุรกิจให้พี่เขาฟังบ้างแล้วครับแต่พี่เขากังวลเรื่องเวลานะครับเขาไม่ค่อยมีเวลาอยากให้พี่ลองให้มุมมองเรื่องนี้หน่อยครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะถามถึงข้อโต้แย้งเลยแล้วเดี๋ยว ที่ปรึกษาหรือ upline นะครับเดี๋ยวตัวผมเนี่ยจะ เป็นคนนะฮะให้มุมมองหรือให้ข้อเสนอแนะหรือให้คำปรึกษาได้เลยนะครับมันเป็นการถามนำไงถามแล้วแบบเหมือนให้ตอบข้อโต้แย้งอย่างนี้อย่างเคสนี้พี่เขาอยากรู้ถ้าหยุดใช้อันนี้เกี่ยวกับสินค้านะครับจะกลับมาเป็นฝ้าอีกไหม เห็นไหมฮะเรา พูดถามนำให้เลยเพื่อให้เข้าเรื่องนะ ถามนะเพื่อนผมกังวลว่าพูดไม่เก่งบางคนมันพูดไม่เก่ง นะฮะเราก็สามารถที่จะ ถามนำเดี๋ยวที่ปรึกษาหรือ upline เขาจะเข้าเรื่องให้เลยแบบนี้ฮะมันจะเป็นมืออาชีพมันจะเป็นอัตโนมัติยิ่งเราทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะชินอัตโนมัติเองครับ เดี๋ยวเรามันจะพวกประโยคพวกนี้มันจะไปดูหน้างานอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นไงครับข้อแรกก็คือโปรโมทถามนำทุกคนพอเข้าใจใช่ไหมครับโปรโมทก็คือการ tee up นะครับทำให้ upline รู้สึกตัวใหญ่อะครับตัวใหญ่กว่า เคสหรือผู้มุ่งหวัง นะครับคนที่ทำได้ดีอะครับโค้ชอ้อมนะโค้ชอ้อมเนี่ยทำได้ดีมากคุณรู้ไหมครับเคล็ดลับการที่จะปิดเคสได้ง่ายที่สุดนะคือของธุรกิจนี้คืออะไรรู้ไหมคือการโปรโมท หรือการ tee up upline ครับบางครั้งนะฮะ tee up จนแบบผมไม่ต้องพูดอะไรเลยไปถึงผมวางกุญแจรถเบนซ์จบปิดสมัครเลยนะแบบนี้ก็มีไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับจับมือปิดสมัครเลย อันนี้สำคัญดังนั้นทุกคนจะต้องนะครับเรียนรู้แล้วไปลงเนื้องานกันเป็นงานพื้นฐานอันนี้เราต้องปฏิบัติงานจริงกันด้วยครับนะครับทีนี้ บทบาทที่2บทบาทที่2คือการ ตั้งใจฟัง นะครับแล้วเราก็พูดเสริมตัวเราด้วยเราต้องตั้งใจฟัง ข้อแรกก็คือเราโปรโมท upline แล้วใช่ไหมครับโปรโมทที่ปรึกษาแล้วข้อที่2คือคุณต้องตั้งใจฟังและพูดเสริมคุณลงมาดูการตั้งใจฟังก่อนสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคืออะไรครับหากไม่จำเป็นนะจริงๆอย่าอะไรครับอย่ารับโทรศัพท์หรือลุกไปที่อื่น ไม่ใช่โปรโมทเสร็จถามนำเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บ ลุกไปที่อื่นเลยหรือรับโทรศัพท์ติดสายครับคุณต้องอะไรครับคุณต้องนั่งอยู่ นะครับคุณต้องนั่งอยู่กับ upline กับที่ปรึกษาครับ3คนเราต้องนั่งอยู่เดี๋ยววิธีการนั่งเดี๋ยวไปสอนกัน ในเวิร์กช็อปนะครับใน center อีกทีหนึ่งอันนี้สำคัญอย่ารับโทรศัพท์อย่าเล่นไลน์อย่านู่นอย่านี่ครับเราจะต้องนะครับเป็นมืออาชีพณเวลาที่เรากำลังสปอนเซอร์อยู่อันนี้สำคัญมากๆ2ควรมีสมุดปากกาหรือ iPad มาจดสิ่งต่างๆมาจดนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงรู้ การเรียนรู้กับการทำงานกับ upline อันนี้สำคัญเพราะว่าผมสมัยก่อนตอนที่ผมเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆผมจะนะครับ upline มีสปอนเซอร์ที่ไหนหรือใครก็ตามผมจะขอติดตัวไปด้วยแล้วผมก็จะไปนั่งดูไปดูไปจดรายละเอียดไปจดอะไรครับชุดคำศัพท์ที่ upline เป็นคน พูดออกมา บางครั้งบางประโยคนะครับทั้งหมดทั้งมวลอาจจะไม่รู้เรื่องหรอกแต่บางคนบางเคสนะครับเขาจะรู้เรื่องแค่ประโยคบางประโยคแค่นั้นแหละแล้วเขาจะชอบ ดังนั้นสำคัญมากๆวิธีการการวางตัวการ น้ำเสียงทุกอย่างนะครับการลักษณะท่าทางทุกอย่างเลยการแต่งตัวอีกสำคัญอันนี้สำคัญมากๆอันนี้เดี๋ยวค่อยไปลงลึกใน center อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นจำไว้ครับสิ่ง ที่เราจะต้องเตรียมคือสมุดปากกาทุกอย่างเราต้องเตรียมหมดครับ ทีนี้เรามาพูดนี่เราตั้งใจฟังแล้วเนาะนะครับแล้วทีนี้วิธีการพูดเสริมอันนี้ก็สำคัญ นะครับในให้บรรยากาศนะครับเป็นกันเองทุกคนมีส่วนร่วมในการสนทนาแต่ไม่นอกประเด็นหรือนอกเรื่องนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถพูดเสริมได้นะ แต่การพูดเสริมนะครับมันต้องใช้ มันต้องดูช่วงเวลาดูจังหวะดูอะไรเรารู้ครับพอเราคุยนะครับมันอาจจะมีประเด็นที่มีการแบบไม่ได้เป็น relax อะครับช่วง relax อะช่วงหัวเราะช่วงแซวก็ได้ช่วงแบบขำๆเนี่ยเราอาจจะเสริมไปก็ได้ นะฮะอันนี้ครับ เมื่อนะครับมีเรื่องที่เรามีประสบการณ์หรือเห็นด้วยให้เราสามารถพูดเสริมได้หรือพูดถึงความประทับใจสินค้าธุรกิจอันนี้ก็สำคัญ นะยกตัวอย่างเช่นก่อนที่คุณจะพูดเสริมอันนี้ด้วยนะผมจะใช้คำพูดประมาณนี้ ขออนุญาตพูดเสริมนะครับขออนุญาตเสริมนะฮะอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตเสริมนะคะ พูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพอ่อนน้อมขออนุญาตเสริมนะคะ คืออย่างนี้อย่างตัวเนี้ย เวลาผมอ่ะก็มีเขาเรียกว่าผมอ่ะเคยเป็นนะครับผม เล่นกีฬามาผมรู้สึกปวดเข่ามากอย่างตัวบอลเมดเนี่ยผมเมื่อก่อนตอนที่ผมเป็นน่ะเราก็เริ่มเล่าแล้ว นะตอนที่เป็นใหม่ๆอ่ะผมไม่สามารถนั่งส้วมราบได้เลยนะครับจนผมมาได้กินเนี่ยตัวบอลเมดเนี่ยเพราะในบทสนทนา upline หรือที่ปรึกษากำลังนะครับกำลังโปรโมทสินค้ากับผู้มุ่งหวังเราสามารถเสริมได้แต่เราต้องดูจังหวะใช้น้ำทรงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีวิธีการเสริมอันเนี้ยนะครับประมาณนี้ทุกคนพอ get เนาะนะครับแต่โอเคครับ get ไปต่อ บทบาทที่3คือการเตรียมอะไรครับการเตรียมอุปกรณ์อันนี้สำคัญมากหลายคน หลายคนผมเห็นหลายคนเลยสิ่งที่ต้องเตรียมไปด้วยมีอะไรบ้างครับแผ่นพับแฟ้มสปอนเซอร์ทุกอย่างเราจะต้องเป็นคนเตรียมอย่าให้ upline เตรียมนะหรือที่ปรึกษาเตรียมนะหรือให้คนอื่นเตรียมนะอันนี้สำคัญนะครับแผ่นพับนะครับอันนี้เราก็มีนะแผ่นพับอะไรบ้าง แฟ้มนะครับสปอนเซอร์อันนี้เดี๋ยวเรามีออกมาทีนี้ออกมาเป็นรูปเล่มเลยอันนี้สวยนะฮะรูปรีวิวอันนี้ก็สำคัญเราอาจจะมีรูป before ซึ่งเก็บไว้ในโทรศัพท์หรือ iPad เราภาพคนสำเร็จอันนี้ก็สำคัญเพราะว่ามันจะมีการเคลื่อนนะครับการเคลื่อนต่อไปพบคนนู้นไปพบคนนี้อะไรแบบนี้นะฮะ สินค้าตัวอย่างที่ให้คนใหม่ได้ลอง test คุณต้องเตรียมนะ อันนี้สำคัญเหมือนกันพอเวลาออกสปอนเซอร์หลายคนผมเห็นครับไปสปอนเซอร์แต่ไม่มีสินค้าไปเลยอันนี้ก็ลำบาก อันนี้ยากมากไม่มีสินค้าแทนที่จะได้ปิดสมัครตั้งแต่วันนั้น กลับไม่มีสินค้าอันนี้ยากนะ นะครับมันเคยมีเคสนะครับ ลูกค้าสนใจและอยากจะปิดตัว member อยากจะทดลองสินค้าก่อนแต่เราดันไม่มีสินค้าให้เขาวันนั้น นะครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ กลับ แล้วส่งมาให้อันนู้นอันนี้สุดท้าย เคสนะฮะกลับไปบ้านไปโดนสามีบอกว่าไปโดนหลอกมาแล้วแน่เลยอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายเราปิดการขายไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นอันนี้สำคัญนะ อันนี้นี่คือ case study เลยเคสตัวอย่างที่มีให้เห็นเยอะแยะมากมายสินค้าคุณต้องเตรียมไปครับทั้งตัวสินค้า test ทั้งตัวสินค้านะครับเตรียมให้ครบเตรียมข้อมูลให้เยอะอันนี้สำคัญ5บทบาทที่3อันนี้บทบาทที่3 A4 ปากกา และก็บัตรงานถ้ามันมีบัตรงานที่จะเคลื่อนเข้า หรือ บัตรที่มันเป็นรูปครับเตรียมอยู่ในมือถืออยู่ใน iPad ไว้ให้เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับบทบาทที่4คือการอะไรครับการแชร์ why and joy อันนี้สำคัญมากๆแชร์ why and joy นะครับการแชร์ why คืออะไรครับทำไมเราเข้ามาทำธุรกิจนี้เพราะอะไรเราถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจนี้เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเราออกไปทำงานหน้างานกับ upline หรือที่ปรึกษาเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ที่ปรึกษาหันมาถามเราว่า แล้วเพราะอะไรทำไมเธอถึงเข้ามาทำธุรกิจหน้าที่ของคุณคุณก็แชร์ไปว่าแชร์ในพลังบวกครับแชร์ไปว่าทำไมเพราะอะไรคุณถึงตัดสินใจนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับ แล้วอะไรที่ทำให้เราเข้ามาทำธุรกิจหรือโปรเจกต์นี้ ประมาณนี้แล้วแชร์แบบไหนแชร์สไตล์ไหน สิ่งที่ควรแชร์คือ1เคยคิดอย่างไรมาก่อน2สิ่งที่ไม่ชอบในงานสิ่งที่ไม่ชอบในงานจึงเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ3ความประทับใจในธุรกิจ4ผลลัพธ์จากสินค้า5ความตั้งใจและเป้าหมายสิ่งที่เราอยากแชร์เพราะอะไรเราเคยเป็นอย่างไรมาก่อนเมื่อก่อนเราเคย ไม่ค่อยชอบธุรกิจนี้เท่าไหร่แต่พอได้มาเรียนรู้ได้มาเจออันนี้ในตัวของผมอะเนาะ เคยไปฟังมาหลายที่แล้วแล้วก็เคยไปฟังคนก็บอกว่ามันเป็นอย่างงู้นมันเป็นอย่างนี้ก็เลยคิดว่าไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับแต่พอได้มาสัมผัสกับงานนี้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้ธุรกิจนี้มันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ก็แค่แชร์ไปครับสิ่งที่ไม่ชอบในงานจึงเริ่มมองหาโอกาสแล้วก็บอกว่าอ่ะ โอ้ตอนนี้เราทำงานประจำตอนนี้เราไม่มีเวลาเลยนะแล้วตอนนี้สุขภาพเราก็แย่นะครับทำงานโอ้โหทุกวันเลยเช้าเย็นแต่บางคนก็ตอนนี้กำลังจะใกล้จะเกษียณแล้วกำลังเลยมองหาโอกาสว่ามีงานอะไรที่สามารถทำหลังเกษียณได้คุณก็สามารถแชร์ได้ นะครับประทับใจในธุรกิจพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหรอกพอได้เข้ามาเราก็ประทับใจในอะไรครับประทับใจในบริษัทประทับใจในสินค้าประทับใจใน แผนรายได้ตอนนี้โอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้คุณก็แชร์ไปเพราะอะไร นะฮะผลลัพธ์จากสินค้าอันนี้ก็ เพราะ เรากินสินค้าครับเราพูดได้เต็มปากอยู่แล้วว่ามันต้องเราจะต้องแชร์ยังไง นะตั้งใจพอเข้ามาทำเราตั้งใจเรามีเป้าหมายที่จะ มีรายได้เดือนเท่าไหร่และ มีทีมงานและส่งต่อให้ทีมงานมีรายได้มันเป็นเป้าหมายของเรานี่คือการแชร์ Why Joy สิ่งที่ควรแชร์แชร์ไปในทางบวกของธุรกิจ ใครพูดอะไรมากูแชร์บวกหมดครับประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการแชร์ Why Enjoy เดี๋ยวเรามาเรียนลงลึกกันใน center อีกทีหนึ่งแชร์สั้นๆนะครับแต่หลายคนแชร์ได้ดีแล้วนะครับอันนี้เราต้องเตรียมด้วยนะครับอันนี้คือ4บทบาทที่4ของ5บทบาทนะครับ บทบาทที่5คือการพอเราคุยเสร็จ แชร์ Why Enjoy เสร็จเริ่มโอเคแล้วเริ่ม relax แล้วก็เริ่มกลับเราก็ต้องนะตัวเรานะครับไม่ใช่ตัว ที่ปรึกษาหรือ upline ตัวเราเราจะต้องเดินไปส่งด้วยไปส่งที่รถเลยเดินถือสินค้าฝากอะไรครับแผ่นพับโบชัวและที่สำคัญเราต้องเคลื่อนนะครับชวนเขาเข้าระบบพี่ถ้าพี่อยากมีรายได้เลยนะพี่สามารถพาคนใหม่เข้ามางาน Get Vision ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยพี่ลองดูพี่พามาเลยแล้วนะฮะชวนเขาเข้ามาด้วยนู่นนี่นู่นนี่เราก็คุยต่อไปนี่คือวิธีการนะเมื่อคุยเสร็จ จังหวะเพื่อนใหม่กลับนะเราควรเดินไปส่งเพื่อนประตูรถหรือลิฟต์แล้วคุย3เรื่องนะครับ ถามเชิงบวกให้เกิดความมั่นใจเป็นยังไงบ้าง ดีไหมเป็นยังไงบ้างดีไหมชอบอะไรเชิงบวกนะชอบอะไรบ้าง เป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะตอบเองเราก็จะเก็บข้อมูลถามความเห็นฟังแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นไหมฮะ โปรโมทรอบประชุมเฮ้ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้มีรอบประชุมนะเข้ามาเลยเดี๋ยวจะได้พบกับผู้ที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลย ประมาณนี้แล้วก็ฝากลิงก์เธอถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเธอสามารถที่จะเข้ามาในลิงก์นี้นะลองเข้าไปดูศึกษาข้อมูลแล้วให้โหลดแอปนะครับแล้วก็ เนี่ยเป็นโอกาสดีเธอเข้าเดี๋ยวชวนเข้า กลุ่มไลน์เลยอันนู้นอันนี้นี่คือวิธีการทำ5บทบาทนะครับเห็นไหมฮะย้ำนะฮะ ให้ฟังสื่อชวนเข้าประชุมที่ใกล้ที่สุด โดยบอกให้ลองเปิดโอกาสตัวเองดูถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรให้ความสบายใจอย่ากดดัน ง่ายๆครับเอ้ยลองเข้ามาดูนะพี่ลองเข้ามานะครับไม่คือเข้าไปฟังดูพี่ตอนนี้โค้ชมีวิธีการใหม่ๆนะครับมันไม่เป็นเหมือนธุรกิจที่พี่เคยเจอมาแน่นอนผมรับประกันถ้าพี่มาฟังแล้วพี่ไม่เก็ตพี่ไม่ใช่พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ต้องซีเรียสพี่เราเป็นเพื่อนกันนะครับไม่มีการบังคับใดๆเลยพี่ ที่นี่บอกเลยว่า เริ่มต้นได้ตั้งแต่หลัก พันเลยพี่แล้วแต่พี่จะทำไม่ทำไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้เราก็คือเพื่อนกันพี่ลองไปฟังดูพี่บอกเลยถ้าดีนะพี่เอา ถ้าพี่แบบว่าเพิ่มความมั่นใจพี่เอาเพื่อนมาด้วยหรือเอาแฟนหรือเอาใครก็ได้มาช่วยตัดสินใจก็ได้ อะไรประมาณนะอะไรประมาณนี้นี่คือวิธีการเนี่ยครับเนี่ยเราเชิญเนี่ยเข้างานต่างๆอันนี้ผมเป็นแค่ตัวอย่าง นะครับสปอนเซอร์เสร็จนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับสิ่งสำคัญ นะครับแต่อันเนี้ยเราทำกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับก็คือเราต้อง after กับที่ปรึกษาทุกครั้งที่ออกมาทำเนื้องานอันนี้สำคัญทั้งบางทีก็คุยกันในรถนะก็มีว่าวันนี้เรา ได้อะไรนะครับโค้ชอ้อนทำบ่อยนะครับหลายคนทำบ่อยแบบนี้ฮะ นะครับทำ5บทบาทเป็นเราจะมีทีมงานกี่คนก็ได้เราจะมีรายได้กี่แสนก็ได้เราเป็นมืออาชีพมากขึ้นจากทุกเคสที่เราทำ5บทบาทกับ upline กับ downline จาก1คนจะกลายเป็น1ทีมอันนี้สำคัญมากๆย้ำครับผมว่า วิธีการ เนี้ย5บทบาทวันนี้ผมเชื่อว่าใครฟังถึงช่วงท้ายทุกคนจะเข้าใจเลยว่า เราต้องทำเนื้องานกับ upline นะครับส่วนรายละเอียด detail มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเดี๋ยว upline ออกแก้ปัญหาให้ นะครับธุรกิจนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับทำตามผู้นำทำตามคนสำเร็จแล้วทำงานควบคู่กับ upline แล้วเดี๋ยวคุณก็จะกลายเป็น upline คนต่อไปนะครับวันนี้ฝากไว้นะฮะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ